สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการป้องกันการทุจริตกรณีการจ่ายเงินผ่านระบบ KTB Corporate online ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ วันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือแจ้งแนวทางในการป้องกันการทุจริตดังกล่าวนะครับ เป็นหนังสือที่ว1911 ลงวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ในรายละเอียดนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งนะครับว่าเพื่อเป็นการควบคุมป้องกันการทุจริตในการดำเนินการจ่ายเงินผ่านระบบ KTB Corporate online จึงให้ท้องถิ่นเนี่ยปฏิบัติ ทุกขั้นตอนเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์การเข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate online โดยเฉพาะการเก็บรักษารหัสตัวบุคคล ผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบเนี่ยให้ปลอดภัย ห้ามมอบหมายผู้อื่นเป็นผู้ดำเนินการแทนโดยเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นเนี่ย จึงกำชับให้ผู้บริหารท้องถิ่น ให้ความสำคัญในการควบคุมและก็ป้องกันการทุจริตดังนี้นะครับ 1เนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร แต่งตั้งบุคคลผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate online โดยให้พิจารณาจากพนักงานส่วนท้องถิ่น หรือลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้างตามความจำเป็นและเหมาะสม ซึ่งต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และกำกับดูแลอย่างรอบคอบรัดกุม เพื่อมิให้เกิดความเสียหายกับทางราชการ 2เนี่ยให้ผู้บริหารกำชับผู้ปฏิบัติงานที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate online เมื่อได้รับรหัสผ่านเข้าใช้งานแล้ว ให้ถือเป็นความลับเฉพาะบุคคล และให้มีการเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 3 เดือน โดยให้ตั้งรหัสผ่านที่มีความยาวตั้งแต่ 8 ตัวอักษรขึ้นไป เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งานในระบบ และห้ามมอบหมายผู้อื่นเป็นผู้ดำเนินการแทนโดยเด็ดขาดนะครับ 3 กรณีมีการโยกย้ายหรือว่าสับเปลี่ยนผู้ดำรงตำแหน่งของผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate online ให้ผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร แต่งตั้งบุคคล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวขึ้นใหม่ นะครับ 4เนี่ยหากพบข้อขัดข้องเกี่ยวกับการใช้งานในระบบ KTB Corporate online ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Corporate Service ก็คืองานสนับสนุนบริการทางการเงินธนาคารกรุงไทย ที่หมายเลข 021119999 นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้กำชับนะครับในเรื่อง แนวทางปฏิบัติ จะต้องปฏิบัติไปตามกฎหมายระเบียบและหลักเกณฑ์นะครับ ในการป้องกันการทุจริตและการจ่ายเงินผ่านระบบ KTB Corporate Online